อีกหนึ่งตัวอย่างครับ ข้อ 6 191 หารด้วย 250 นักเรียนสังเกตว่า 250 มันเกิน 100 ไปแล้ว ดังนั้นเราก็จะทำส่วนให้เป็น 1,000 นะครับ 191 ส่วนด้วย 250 นักเรียนก็หาว่า 250 ไปคูณอะไรนะครับ ถึงจะได้ 1,000 ก็คือ 250 คูณ 1 เป็น 250 250 คูณ 2 ก็จะเป็น 500 250 คูณ 3 ก็จะเป็น 750 แล้วก็ 250 คูณ 4 ก็จะเป็น 1,000 เราจะคูณทั้งข้างล่างแล้วก็คูณทั้งข้างบนนะครับ จากนั้นนักเรียนก็จะเอา 250 นี้ไปคูณ 4 ก็คือจะได้ 1,000 ส่วนข้างบน 191 คูณ 4 ก็มาทดข้างๆเลยก็ได้นะครับ 191 คูณ 4 4 1 เป็น 4 9 คูณ 4 เป็น 36 ใส่ 6 ทด 3 4 1 เป็น 4 บวกกับ 3 เป็น 7 เป็น 764 นี้เราจะใช้วิธีการนับ 0 แล้วก็เลื่อนจุดเอานะครับ ก็คือมีนับ 0 มี 1 2 3 มี 0 อยู่ 3 ตัว เราก็จะเริ่มนับ 0 นี้เพื่อใส่จุดนะครับ 0 3 ตัวนะครับ 1 2 แล้วก็ 3 แสดงว่าเราจะใส่จุดบริเวณจุดนี้ เวลานักเรียนตอบก็คือตอบ 0.764